มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งระดับอธิบดีแล้วกันเป็นทหารก็ระดับพลอากาศโทขึ้นไปเนี่ยพลโทขึ้นไปท่านให้เหรียญผมมาเป็นเหรียญพระเจ้าตากขี่ม้าเขาบอกว่าเหรียญเนี้ยงานโคตรเยอะเลยแต่เหนื่อยนะแต่งานดีงานจะมีเข้ามาจะได้แบบปรับปรุงตำแหน่งขึ้นเร็วแต่โคตรเหนื่อยเลยถ้าจะห้อยเหรียญที่แบบว่าเป็นพระเจ้านายทรงม้าหรือว่าเหรียญพระรูปทรงม้าเหมือนกันที่เขาบอกที่เป็นรูปในหลวงและทรงม้าเป็นเหรียญเนี่ยเขาบอกว่างานจะดีงานจะหนักงานจะโตแต่ว่าเหนื่อยมาก
อ๋อ จริงไหม
จริงไหม
จริงค่ะพี่แต่ก็เช่นเช่นกับว่าหากถ้าเรามีรูปหล่อที่เป็นทรงม้า
ครับ
หรือถ้าเรามีเลขเจ็ดที่บ้านนะคะ ที่เหมือนเป็นเลขเจ็ดเจ็ดอะไรเงี้ยเลขตัวเจ็ดเนี่ย
เลขเจ็ดไทยหรือว่าเลขเจ็ดอาราบิกครับ
สิ่งเหล่านี้ เลขเจ็ดไทยค่ะเลขเจ็ดอาราบิกค่ะที่เป็นเลขเจ็ดเนี่ยค่ะเซเว่นนะคะสิ่งเหล่านี้จะบ่งบอกถึงการเดินทางสิ่งที่บ่งบอกว่าจะทำให้คุณทำงานต้องมีการเดินทางทำงานเหนื่อยมากแต่เงินคุณอาจจะไม่เยอะนะจริงค่ะ ไม่ใช่แค่เหรียญอย่างเดียวนะพี่เจมส์รูปภาพด้วยหรือจะเป็นรูปหล่อท่านด้วยถ้ามีไว้ที่บ้านโดยเฉพาะอ่ะถ้าพี่เจมส์เอารูปแบบ เอ่อสมเด็จรัชกาลที่ห้าทรงม้า
ครับ
สมเด็จพระเจ้าตากทรงม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจะทำให้แบบเขาเรียกอะไรนะคะเหมือนแบบจะทำให้มีการเดินทางตลอดเวลาอาจจะต้องมีการย้ายงานมีการเลื่อนขั้นแต่ย้ายในทางที่ดีเลื่อนขั้นในทางที่ดีนะคะพี่
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
อืมอืม
คือเน้นอำนาจวาสนาแต่ว่าเงินน่ะน้อย